สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากอยู่ในมือ เป็นแผนงานจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรี ที่ดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตของการศึกษาเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นโครงการที่เขาเรียกว่า พลิกโฉมหลักสูตรทันตสาธารณสุข ด้วยการบูรณาการทักษะ เอ ไอ เข้าไปค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าจับตามองมากเลยครับ เพราะนี่คือกรณีศึกษาที่ชัดเจนของการปรับตัวเชิงรุก
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้แค่การวิ่งตามเทคโนโลยี แต่เป็นการคิดอย่างเป็นระบบเลย ว่าจะใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างบัณฑิตที่ตอบโจทย์โลกอนาคตได้ยังไง ซึ่งเป็นความท้าทายที่ทุกสถาบันกำลังเจออยู่ตอนนี้เลยครับ
จริงด้วยค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังแนวคิดนี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้แค่เพิ่มวิชา เอ ไอ เข้าไป แต่กำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า ระบบนิเวศ การเรียนรู้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
อืม ครับ
ซึ่งมีเสาหลักที่น่าสนใจอยู่สองต้นด้วยกัน เราจะมาถอดรหัสกันไปทีละขั้นเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดแรกกันก่อนเลย อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ ชัดเจนว่าโลกของสาธารณสุขมันเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้ทางคลินิกอย่างเดียวเออมันไม่พออีกต่อไป
ไม่พอแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะทุกวันนี้บุคลากรทางการแพทย์ต้องเจอกับข้อมูลมหาศาล ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือความคาดหวังของผู้ป่วยก็เปลี่ยนไป
อ๋อ ครับ ผู้ป่วยคาดหวังบริการที่เร็วขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ ต้องการบริการที่เข้าถึงง่าย และรวดเร็วผ่านเทคโนโลยี
ประเด็นนี้สะท้อนภาพใหญ่ได้ดีมากเลยครับ มันคือการเปลี่ยนนิยามของคำว่า บัณฑิตที่มีคุณภาพไปเลย
เปลี่ยนไปเลยเหรอคะ
ครับ จากเดิมที่เราวัดกันที่ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง ตอนนี้มันมีมิติใหม่เพิ่มเข้ามาคือ ต้องเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็นักนวัตกรได้ด้วย
ไม่ว่าจะอยู่สายอาชีพไหนก็ตาม
ถูกต้องครับ ซึ่งนี่แหละ คือแรงกดดันที่ทำให้หลักสูตรแบบเดิมๆ อยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไป
เข้าใจแล้วค่ะ และเมื่อเจอกับความท้าทายนี้ ทางหลักสูตรก็ได้วางยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมาก เขามองว่าต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า ระบบนิเวศดิจิทัลอัจฉริยะขึ้นมา ซึ่งก็คือเสาหลักต้นแรกที่เราจะคุยกัน มันคือการสร้าง จะเรียกว่าเป็นสมองดิจิทัลส่วนกลางก็ได้ค่ะ
สมองดิจิทัล
ใช่ค่ะ ที่เขาเรียกว่า The Dental Data Center หรือ ดี ดี ซี
แนวคิดเรื่อง ดี ดี ซี หรือศูนย์ข้อมูลกลางนี่น่าสนใจนะครับ คือฟังเผินๆอาจจะดูเหมือนการสร้างห้องสมุดดิจิทัลธรรมดาธรรมดา
อืม ก็จริงค่ะ
แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในสิ่งที่เขาทำจะเห็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยครับ
ยังไงเหรอคะ
คืออัจฉริยภาพของมันไม่ได้อยู่ที่การรวบรวมข้อมูลไว้ที่เดียวนะครับ แต่อยู่ที่การตระหนักว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการเรียนรู้ในยุคนี้ ไม่ใช่การขาดแคลนข้อมูล
แต่เป็น
แต่คือแรงเสียดทานในการเข้าถึงข้อมูลต่างหาก
อ๋อ แรงเสียดทาน
ครับ ที่เราต้องเสียเวลาค้นหาจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูล มันกระจัดกระจายไม่เชื่อมโยงกัน
นึกภาพออกเลยค่ะ
สิ่งที่ ดี ดี ซี ทำคือการหมกมุ่นกับการลดแรงเสียดทานตรงนี้ให้เหลือศูนย์ คือทำทุกอย่างให้ง่ายที่สุด เชื่อมโยงทุกครับทรัพยากรตั้งแต่อีบุ๊กงานวิจัย สื่อการสอนไปจนถึงระบบบริหารจัดการ
ให้เข้ามาอยู่ในที่เดียวเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ครับ
คือแทนที่จะสร้างแค่ห้องสมุด พวกเขากำลังสร้างเหมือนเป็นทางด่วน ที่วิ่งตรงไปสู่ทุกองค์ความรู้ที่นักศึกษาต้องการใช้ในชีวิตประจำวันเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ทางด่วน
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ประตูสู่ทางด่วนนี้ คือสิ่งที่ทุกคนมีอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
ใช่ครับ และนั่นคือส่วนที่ผมคิดว่าฉลาดที่สุดในทางกลยุทธ์เลย
การใช้ไลน์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี มาเป็นประตูหลักในการเข้าถึงทุกอย่าง
ไม่ต้องสร้างแอปใหม่ ไม่ต้องเรียนรู้ใหม่
ไม่ต้องเลยครับ เขาไม่ได้สร้างแอปใหม่ ไม่ได้บังคับให้ใครต้องไปเรียนรู้ระบบที่ซับซ้อน แต่เขาเอาทั้งระบบนิเวศไปฝังไว้ในที่ที่ผู้ใช้งานใช้ชีวิตอยู่แล้วทุกวัน
จริงด้วยค่ะ ในสไลด์นี่คือแบ่งเป็น Line Official Account ตามการใช้งานชัดเจนเลย ทั้งสำหรับนักศึกษาสำหรับการวิจัย
สำหรับอาจารย์ก็มี
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งระบบยืมคืนอุปกรณ์ทันตกรรม คือมันครอบคลุมทุกมิติของการเรียนและการทำงานจริง
สิ่งนี้แก้ปัญหาใหญ่ที่โครงการดิจิทัลส่วนใหญ่มักจะตกม้าตายเลยนะครับ
ๆ ปัญหาอะไรคะ
ปัญหาเรื่อง user adoption หรือการทำให้คนหันมาใช้งานระบบนั่นแหละครับ การเลือกใช้ ไลน์ เท่ากับเป็นการทำลายกำแพงการเรียนรู้ทางเทคโนโลยีลงไปอย่างสิ้นเชิงเลย
อ๋อ เพราะทุกคนใช้เป็นอยู่แล้ว
ใช่ครับ และทำให้ทรัพยากรทั้งหมดที่อุตสาห์สร้างขึ้นมาใน ดี ดี ซี ถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพจริง
แต่ว่าการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งและเข้าถึงง่ายแบบนี้ มันเป็นแค่ครึ่งแรกของสมการใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ
เพราะถึงจะมีสมองดิจิตอลที่ดีแค่ไหน ถ้าคนใช้ยังเป็นแบบเดิมๆ ก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุด
ถูกต้องครับ นั่นจึงนำเรามาสู่เสาหลักต้นที่ สอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสร้างมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ
เอ ไอ Power Human
ครับ
คือนอกจากการสร้างสภาพแวดล้อมดิจิทัลที่สมบูรณ์แล้ว พวกเขาก็ต้องอัปเกรดทักษะของคนที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นด้วย
ซึ่งก็คือการผนวกทักษะการใช้ generative เอ ไอ เข้าไปในหลักสูตรโดยตรงเลย ในข้อมูลที่เราเห็นนี่มีโลโก้เครื่องมือดัง ๆ ครบเลยนะครับ ตั้งแต่ ChatGPT Gemini Claude
ไปจนถึงเครื่องมือเฉพาะทางอย่าง Perplexity หรือ SciSpace สำหรับงานวิจัยโดยเฉพาะเลย
นี่ครับ
นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ที่สำคัญมากครับ คือ เอ ไอ ไม่ได้ถูกมองเป็นเนื้อหาหรือเป็นแค่วิชาหนึ่งที่ ต้องมานั่งเรียนว่ามันคืออะไร
แต่เป็น
แต่ถูกเปลี่ยนสถานะให้เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ต้องใช้ให้เป็นในทุกๆ วิชา
เหมือนเครื่องคิดเลขในสมัยก่อน
ใช่เลยครับ เหมือนกับที่สมัยก่อนเราต้องเรียนรู้วิธีการใช้ห้องสมุด หรือการใช้เครื่องคิดเลข ตอนนี้ generative เอ ไอ ก็กลายเป็นทักษะจำเป็นแบบนั้นไปแล้ว มันคือการเปลี่ยนจากสิ่งที่ต้องรู้ไปเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ การเอา เอ ไอ มาเป็นเครื่องมือในห้องเรียนมันหน้าตาเป็นยังไง ในข้อมูลระบุไว้ สาม ด้านที่น่าสนใจมาก หนึ่ง คือการใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้ เพื่อหาว่านักศึกษาส่วนใหญ่ไม่เข้าใจตรงไหน
ครับ
อาจารย์จะได้ปรับการสอนได้ตรงจุด
อันนี้เป็นการเปลี่ยนจากการสอนที่อาศัยสัญชาตญาณของอาจารย์ ไปสู่การสอนที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหรือ data driven instruction ซึ่งแม่นยำและมีประสิทธิภาพกว่ามาก
และข้อ สอง คือการออกแบบการสอนที่ชาญฉลาดขึ้น เช่นการสร้างแบบทดสอบที่ปรับความยากง่ายตามความสามารถของผู้เรียนแต่ละคน
ที่เรียกว่า adaptive assessment
ใช่ค่ะ
แนวคิดของ adaptive assessment นี่น่าทึ่งมากนะครับ ลองนึกภาพตามว่ามันไม่ใช่ข้อสอบแบบเดิมๆ แต่มันเหมือนเอมเหมือนเทรนเนอร์ส่วนตัวในฟิตเนสมากกว่า
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
ครับ ถ้าคุณยกน้ำหนักได้สบายๆ เทรนเนอร์ที่ดีก็จะเพิ่มน้ำหนักให้เพื่อท้าทายคุณ แต่ถ้าคุณกำลัง struggle เขาก็จะลดน้ำหนักลง เพื่อให้คุณสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้อง
เข้าใจแล้วค่ะ
เอ ไอ ในที่นี้ก็ทำหน้าที่เดียวกันในเชิงวิชาการ คือทำให้มั่นใจว่านักศึกษาทุกคนจะเจอกับโจทย์ที่ท้าทายตัวเองอย่างพอเหมาะพอดี ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับอาจารย์หนึ่งคนที่ต้องดูแลนักศึกษา สามสิบ คน
เห็นภาพชัดเลยค่ะ และข้อสุดท้ายที่ดิฉันว่าน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยคือ การให้ข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback ได้ทันที
อันนี้สำคัญมาก
คือ เอ ไอ สามารถตรวจการบ้านหรือรายงานเบื้องต้น แล้วให้คำแนะนำได้ทันทีโดยไม่ต้องรออาจารย์
ใช่ครับ การได้รับ feedback ทันทีคือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพเลยครับ เพราะมันช่วยลดวงจรของการทำผิดพลาดซ้ำๆ ผู้เรียนสามารถแก้ไขและพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นมาก
เปลี่ยนจากการสอนแบบ one size fits all
ถูกต้องครับ เปลี่ยนไปสู่การเรียนรู้ที่เป็นส่วนบุคคล และตอบสนองต่อผู้เรียนแต่ละคนได้อย่างแท้จริง
ฟังดูเป็นโครงการที่ทะเยอทะยานมากเลยนะคะ ทั้งการสร้าง ดี ที ดี ซี การใช้ ไลน์ แล้วก็การฝัง เอ ไอ เข้าไปในทุกกระบวนการ คำถามสำคัญก็คือ ทั้งหมดนี้มันได้ผลจริงหรือเปล่าคะ
ในข้อมูลก็มีผลการประเมินความพึงพอใจจากผู้ใช้งานจริง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ ตัวเลขที่น่าสนใจคือห้องสมุดดิจิตอลและ Dental Data Center ซึ่งเป็นหัวใจของโครงการเลย ได้คะแนนความพึงพอใจสูงสุดถึง สี่จุดหนึ่งหนึ่ง จาก ห้า คะแนนเต็ม
ครับผม
ตามมาด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับบุคลากรและนักศึกษาที่ สามจุดเก้าหก คะแนน
ตัวเลขนี้เป็นการยืนยันที่ชัดเจนว่ากลยุทธ์ที่วางไว้ได้ผล โดยเฉพาะ ดี ดี ซี ที่ได้คะแนนสูงสุดแสดงว่าผู้ใช้งานเห็นคุณค่า และใช้งานได้ดีจริง
ซึ่งก็พิสูจน์สมมติฐานเรื่องการลดแรงเสียดทานได้เป็นอย่างดี
ใช่เลยครับ ส่วนคะแนนด้านโครงสร้างพื้นฐานคอมพิวเตอร์และเครือข่ายที่ได้ สามจุดหกศูนย์ แม้จะไม่สูงเท่าส่วนอื่น แต่มันก็เป็นข้อมูลที่ล้ำค่ามาก เพราะมันชี้ให้เห็นจุดที่ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก
อ๋อ เป็นข้อมูลในการปรับปรุง
ครับ นี่คือข้อดีของการทำงานที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล
ก็ยังไปไกลกว่านั้นด้วยการทำให้โครงการทั้งหมดสอดคล้องกับมาตรฐานสากลอย่าง เอ ยู เอ็น คิว เอ ด้วย
เอ ยู เอ็น คิว เอ หรือเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียนด้านการประกันคุณภาพ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับมาตรฐาน ไอ เอส โอ
อ๋อ ค่ะ
แต่เป็น ไอ เอส โอ สำหรับวงการมหาวิทยาลัยในภูมิภาคอาเซียนครับ มันคือตราประทับที่บอกกับโลกภายนอกว่า หลักสูตรนี้ไม่ได้เป็นแค่โครงการทดลองที่ดูเท่ๆ แต่ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของคุณภาพที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ซึ่งเป็นการมองการไกลมากเพื่อรับประกันอนาคตและคุณวุฒิของบัณฑิตที่จบออกไป
ถูกต้องครับ การที่พวกเขาสามารถจับคู่องค์ประกอบต่างๆ ของโครงการ ตั้งแต่เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ช่องทางผ่านไลน์ไปจนถึงเนื้อหาใน ดี ดี ไอ ให้เท่ากับเกณฑ์มาตรฐานของ เอ ยู เอ็น คิว เอ ได้แต่ละข้อ แสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่รอบคอบและเป็นระบบอย่างมาก มันคือการตอบคำถามสำคัญที่ว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีจริง ด้วยมาตรฐานที่เป็นกลางและเป็นที่ยอมรับครับ
ขอฟังทั้งหมดนี้แล้วจะเห็นภาพการเดินทางของโครงการนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การมองเห็นความท้าทายของโลกยุคใหม่
ครับ
จากนั้นก็สร้างสรรค์ทางออกด้วยการสร้างระบบนิเวศดิจิทัลที่สมบูรณ์ ซึ่งมีทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และทักษะที่จำเป็น
และสุดท้ายก็คือการพิสูจน์ผลลัพธ์
ใช่ค่ะ พิสูจน์ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทั้งจากความพึงพอใจของผู้ใช้ และการยอมรับตามมาตรฐานสากล
เป็นการสรุปเส้นทางการพัฒนาคุณภาพที่ครบวงจรและทรงพลังมากครับ
สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นจากแผนงานชิ้นนี้ มันจึงไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาประดับหลักสูตรนะคะ แต่มันคือการคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด เกี่ยวกับวิธีการสร้างบัณฑิตเพื่อตอบโจทย์โลกอนาคต
เป็นการสร้างระบบนิเวศขึ้นมาใหม่ตั้งแต่รากฐานจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราด้วย โมเดลที่ผสมผสานระหว่างโครงสร้างพื้นฐานที่เข้าถึงง่าย หรือ effortless infrastructure กับการบูรณาการทักษะแห่งอนาคตแบบนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้หรือขยายผลไปยังสาขาวิชาอื่น ๆ ได้อย่างไร เพื่อปรับปรุงการสอน ดูเหมือนจะเป็นหลักการสากลที่น่าจะใช้ได้กับทุกศาสตร์
แต่
แต่คำถามที่ลึกลงไปก็คือ แรงเสียดทานหรือ pain point ที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละสาขาวิชาคืออะไร
อ๋อ ค่ะ
และเราจะปรับโมเดลนี้เพื่อแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาในทุกระดับ ที่จะได้นำไปขบคิดต่อเพื่อสร้างอนาคตของการเรียนรู้ครับ